อย่างที่เราเห็นอยู่นี่คือเลี้ยวไปนี่มีแต่ปลาขาวครับเต็มอยู่แต่ว่าปลาค่อบ่แน่ใจ โอ้โหตื่นเฮ้ยมันจะใส่นะมันจะใส่นะมา โอ้ยหนัก
เอาไปนี่บ่ได้
ตัวใหญ่ตัว
จ้ากูจ้ามันเอาของเต้าเบอร์ไป
เป็นได้ทางป๊าบอุ้ยอุ้ย ซัดเข้าไปอุ้ย อ๋อสำนีกับเขาแล้ว กูด่าโอ้โห นี่เผาหัวมากพอแล้ว เปิดเหรอ
ว้าว
สวัสดีครับผมเตยจากช่องบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา เหมาสระ ราคา500 บาทนะครับ นี่สระที่เห็นอยู่นี่เนาะ
บ่กล้าลงยางเบิ่งว่าเนี่ยเนาะมันเลิกกดเนาะ เที่ยงเกี่ยวเกือบถึง
ระดับน้ำครับ เพียงเข่าเนี่ยนะ <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนตกมา แห้งพอสมควรครับก็เบิดคืนเลยแหละตอนเช้าก็ยังลิ่นๆอยู่ นะครับ โอ้ปลามันจะอยู่บ่มันไปเบิดแล้วคือได้บู้เนาะ สานี่ที่แรกเขาว่าจะบ่เอาเด้ครับมันก็มีสองสาเรียงกันละ เนาะแต่ว่าก็
ดอกงับขึ้นนะ
ตัดสินใจเอาเพราะว่าหว่านแหลองเบิ่งครับ ตอนแรกๆที่มาซื้อน่ะผมหว่านแหลงไปน่ะปลาขาวนั่นหลายอยู่แต่ว่าตัวน้อยเนาะมาที่นี่ ลองมาหว่านเบิ่งอีกนะครับช่วงพี่ละจะเข้าฝนพี่ละ มันถือปลาขาวตัวใหญ่บัดนี้ก็เลยตัดสินใจเอาเลยครับ มาสูบก็มาสูบช่วงฤดูฝนเนาะน้ำก็ หลายอยู่นะครับแต่ว่าเราก็สูบไปหลายเติบแล้วล่ะตอนนี้น้ำเหลือเพียง เข่านี่แหละนะครับ แต่ว่าตรงน้ำพอมันเป็นหลุม เพิ่นขุดสาเพิ่นจะเฮ็ดหลุมไว้ครับหลุมอยู่ทุกๆสระเลย บ่ได้ฮอดหม้องเลิกว่าเด่น
นี่แหละมองเลิกอะไรที่ตมเพียง ขาโต
จั่งซั้นเวลาสูบขึ้นสูบยากยากเด้มันขึ้นตมมันขึ้นนำอาหารเอาค้ำไว้จะดีอยู่ อย่างที่เราเห็นอยู่นี่คือเลี้ยวไปนี่มีแต่ปลาขาวครับเต็มอยู่แต่ว่าปลาค่อบ่แน่ใจ มันก็น่าจะมีอยู่นั่นแหละเนาะมันมีทุกสาอยู่แล้วล่ะปลาค่อ แต่ว่าปลาขาวนั่นหลายแท้เนาะครับ หว่านแหถึงบาละหมู่บาละหมู่พู้นล่ะ เดี๋ยวทาน้ำบกพู้นล่ะค่อย จะเห็นมันปลาขาวกันเลยนะครับ สมบุกสมบันแหน่จักหน่อย สูบปลาใส่หน้าฝนสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ถามว่าปลาค่อในสามีบ่นี่โอกาสน้อยปลาดุกปลาค่อมันออกนะครับ มันเป็นหลุมอยู่นี่ครับ ทุกสาที่เพิ่นขุดไว้มันจะเป็นบรรทัดฐานเดียวกันเบิดคือเพิ่นจะขุดหลุมไว้
มันอยู่กับคนสั่งเขา
สาขุดหลุมไว้ ทุกมื้อนี่เพียงเขาตัวนี้เพียงข้อครับตัวนี้เป็นหลุมสี่เหลี่ยม น้อยๆบัดนี้ตมลงไปบัดนี้สูบบ่ขึ้นแล้ว หัวท่อจมตม โอ้โหตื่นเสียงไปแตกปืดไป <laughs> ขาว
คันว่าจริงอยู่นี่มันเป็นก้อนอยู่
ขึ้นอยู่
เล่นอยู่
เฮ้ยมันจะใส่นะมันจะใส่นะมาเร็ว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 อยากเล่นน้ำอยากเล่นตมมาดิเฮ้ยอยากเล่นตมมาดิเฮ้ยอยู่ได้บ่น้อมาดิฮะ
มันบ่แตกมันสิจับไปหยัง
เราไปเล่นน้ำ
น้ำเริ่มท่อนแล้วครับ มาเลย โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาขาวมาเลย
เอาว่าเปลี่ยนแล้วว่าแล่มาเปลี่ยน
เอาพ่อ มาแล้ว
นั่นแหละเห็นว่า ไปที่ละ ปลาหลายๆออกไปเบิดแล้วฝนตกอ่ะ
<laughs> ไป โอ้โหโอ้โห เอาสลิดกันมาป่ะเนี่ย อ๋อมันบ่ลงแม่ขานั่น ไปขึ้นไปสักหน่อย
บ่คันลง คันลงคึกคักหลายทั้งนี้ก็เงย
ไปไม่ต้องไปโดดนอกมันมาแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
บ่ได้
เอาตะปะขาวนี่ละ500โลละ50 บาทต้องได้10 โลเด้
บ่ได้
มาออกมามันบ่กล้าลง เห็น อ๊บอ๊บ โอ้ตัวใหญ่ๆมาละ ก้อนหินก็ไหลลงเรื่อยๆ
ไปแย่งได้ลูกเอ้ย
ฮะ โอ้โหตัวใหญ่
มันไม่ถูกเนาะ ว่าอยู่มันถูกไม่ถูกมันไม่ถูก
โอ้
กุ้งก็มีเนาะ
โห เอา ตกปอกแปกปอกแปกแล้ว หูขาด โยงกับขาดหลาย
ไม่หลายเลย
โอ้มันบืนขึ้นข้างโคกปุ่นอ่ะ พอดึงลงมาเรื่อยๆอยู่ปลาขาวอ๋อ โอ้โห
ไล่มาน้องล่างไล่มา
เอ้าคอบ่โอ้ ปลากระสูบ เอายังมาเลย <laughs> เอาเฮียเบิดคือเก่าปลากระแห้งจะเข่าท่อ
ถือได้กับตัวเนี่ย ปลากับบ่ถือ
<laughs> ก็นั่นลุยอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องมาเนี่ย
โอ้ยคอโอ้ยคอไง เกือบขาด
เดี๋ยวเย็นให้เรา
โอ้น้ำก็ดินกับพังลงพังลงมาเนี่ยโอ้ปากก็จะเทือก ไปซัดไปเลยทั้งปากความเอาไว้น้ำไปแล้วน้ำไปแล้วเอา
กับข้างต้องไปต้องถึง
เออ เออ โอ้น้ำเข่าท่อป่ะเนี่ย เอ้ยต้มเข่าท่อ
อะไร ถึงบ่ได้
เอาขึ้นเอาขึ้นพักใส่สะดุ้ง หายอยู่
ขนาดไหลเขาด้วย
เอาเลยเอาเลยมันสูบขึ้นอยู่ โอ้ โหปะเทียงหางแดงกันไรปะ ดอน สภาพแม่ดอน
โอ้ยแม่นี่มันหลงสะดุ้งแน่นี่ก็ได้
โอ้คนไล่ลงมาอยู่ด้านนั่น ไป
ผู้ตกมันกับอัน บ้านแห มันลงได้แล้วมั้ง เฮ็ดจังไดอันเฮ็ดจังได
โอ้แม่ว่าผมมีปากกระแยงเบิ่งไข่อุปูเลย ตัวปากกระแยง โอ้มาถือบัตรสุดท้ายแล้วปากกระแยงได้บัตรนี้เด้อ ทอนแล้วทอนแล้ว ป่าทั้งเขาทั้งบ่เขาละ <laughs> โอ้ยน้ำลงขาเดียวก็ถึงเนาะ แล้วมันถอนเนาะ
อันนี้ก็ ปล่อยบ่ได้แล้ว
เนาะเบิดแล้วน้ำแม่เบิดแล้วโอ้ยเที่ยวออกนอกเบิด
นี่ก็สิไหลลงห้วยนะ
<laughs> ป่ามันขอนกันอยู่ในนั้นเบิดนี่เนาะ โอ้
เอาลงขาเดียวก็คือเอาเลย ไอ้มันเอาบ่ได้ แจ้งบ่ได้แล้ว
<laughs> จุ่มลงขาเดียวกระทึก
โอ้ยปากกระแยงบานนี่เฮ็ดไหน
แล้วเบิ่งทางนี่ก็พยายามจุ่มขาลงอยู่ บ่ได้ดอกมันแห้งแล้วมันแห้งแล้ว
แล้ว
ไปน้ำน้ำเบิดแล้วป่า
โอ้ยมันเขากันนี่
<laughs> จุ่มลงขาเดียวกระทึกมาเนี่ย โอ้
โอ้ยปากกระแยงบานพ่อแม่เอ้ยเฮ็ดไหน
สั่นลงก่อนสั่นหลับปากก่อน
นี่เจ้าว่านี่แนวสาใจมันนี่เหลือ นี่ตัว
เอาง่ายมากเลย
มันกามาเอาผักกระแยงขึ้นอยู่บ้านเถอะ เอาใส่โจม
ปลาคอกับมีได้ไหนนี่
โอ้
นี่เอาใส่หมูไหม
เลยนะ
หาเอาปลาพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเอาปลาพูดมาใส่เอาถังมาใส่เอาใส่นี่บ่ได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ล่ะเจ้าหนอง
พูดน้ำดำๆอยู่ข้างล่างนี่เอามาจับอันนี้ให้แม่น้ำแม่แม่สิไปเอาถังก่อน
ถังคู่แต่ก็ได้ตัวคู่ขาวน่ะ โอ้ตัวใหญ่แห้งอยู่ตัวนี้
พี่มาพี่มาพี่ใส่แน่มาติดเพียงมาติดเพียงนี่ให้เขาก่อนนี่ เร็วๆมันสิตาย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ย ก็งามอยู่ดอก กะถือว่ามีอยู่ ถอนมาลงหลุมนี่เบิดละป่า ขางท่าผีบังไปพ่อ
ฮะ
ท่าผีบังไปพี่ ฮะต้มออกมาอยู่แน่น ถือโอ้นั่นอีกเหลือ
เดี๋ยวตัวนี้
ต้องปากกระแย่งว่ะ ต้มดูดขึ้นโม่ไม่น้อยๆแล้ว
ไม่ใช่สังวาน
แล้วตัวเครื่องบนนอกนี่ ไหลเขานี่เบิดเลย เฮ้ยเฮ้ยปากกระแย่งยายายา โอ้ปากกระแย่งใคร
โอ้แต่ตัวนี้ใหญ่ปลาแย่งบ่เห็นว่าเป็นปลาอันยัง
ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ย
อย่าเพิ่มขึ้นง่ายเด้อ
ว้าวขึ้นมาแล้ว
ปลาดุกปลาหยังก็สิมีอยู่ทางใต้หั่นมันบ่ทันได้ได้เด้
เฮ้ย เอาหาบ่เห็นจอยบ่นี่
นั่น
ฮะ
นี่
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาฟังฟัง เออ
เอาละอ่ะ
หาเบิ่งอีกเด้อ
เดี๋ยวพอ
กูจักมันเอาของเต้าเบอร์ไว้
ไป
เอา
อู้น่ะ มันมีแต่ขี้ตม
เห็นไป
เอาน้ำมันยังขึ้นไหลโอ้โหยังเหลือ
สิย่างอีกอยู่ในห้องเศร้าไปไปน้ำมือเฮาไหม
ยัง
ไปแล้วมือ
โอ้ยปลาคอตกอยู่นี่จักมันลงบ่ลงเด้อนี่เด้อบัดนี้
โอ้ย พอลงมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้กูเมีย
ปลา คอมันอยู่แต่ว่ามันก็มีซ้ำนี่แหละแต่ละสาก็เลย
เอาแย่มาดึงแขนเย่
มันออกมันออกหลายเด้
ต้อยกัน ปลากระแยงมันหลายเอายอกน้ำคักๆ
ถือว่าซุ่มมันบ่ไปมันเฝ้าลูกมัน
เอาไปเทใส่กระจาดแล้วก็เอา
ไปเลี้ยงลูกดิ
จะตัวยีจอยเนาะป่าเนาะ
ก็พากันเรียก แยก
เดี๋ยว
ขึ้นไปข้างเทิงครับโอ้ยบ่ยากดอกสานี่
เขาคั่วแล้วเด้อ
สูบแป๊บเดียว นะ แล้ววันที่นี่ปลามันก็ลงหลุมมันก็เอาง่ายอยู่ดอกปลาเบิดเกลี้ยงแป๊บเดียว เพราะว่า มันบ่ค่อยมีปลาซื่อๆละมื้อนี้ เอาหลุมเทิงมานี่ครับปลามันบืนขึ้นมาทั้งผีละปลาขาวแล้วปลาคอน่าจะลงใต้หลุมเลิกละ หรืออาจจะมีกับบ่ฮู้นะครับเดี๋ยว ต้องสาเอาละ
นี่ปลาซุ่มนี่เก็บเด้อ
มีปลาอยู่เด้ปลาขาวมันขึ้นมัน
เก็บเบิดระบอลงซุ่มนั่น
โอ้โหยังวะโอ้ยดอลลาร์พูดอะว่าแม่นหนูวะ เฮ้ยเฮ้ยนั่น เบิ่งปลากันเพียงได้ทางนี้ป้าบุยอุ้ย ซัดเข้าไปอุ้ย <laughs> เออขึ้นมาอยู่นี่บ่เอานี่หลุมปลา
ตักได้บ่น้อ ในตักนี่ก็ได้ ว่าสิเฮ็ดแนวตักก็บ่ทัน
มันยังเหลือหลาย เดี๋ยวไล่เขาไล่เขา
โอ้ย เซาเมียก่อน ย่างบูขี้ตมบ่ไหวเลย
เออ อยู่ในนี่เบิด โอ้ กระสูบไง
ปลามันขึ้นมาถือปลาตัวนี้
ห้อยตีน ตบตบตบไปซื้อ
นั่น
เออ อยู่นี่เบิด
มันใส่หน่อยโพด
นั่นนั่น
อ๋อ ส่ำนี้ก็เข้าแล้ว กูด่า โอ้โห โอ้ แค่ติ่งน้ำหน่อยๆ ยังได้ทางนั้น
บ่ต้องติ่งหลาย
โอ้ย เทออกก็มี ว่ามีปลาคออยู่ดินี่ มันเห็นน้ำวุยๆ อยู่ไหม คอต้องมีแหละ
จำนั่นล่ะ บ่ต้องแห้งมากมายเขา
เอาอะไรไปไหน เออ บ่มีจอย มีอยู่แต่ว่าบ่หลาย ปลากระแยงบ่ขึ้นมาอยู่บ่
ปลากระแยงอยู่พุ่นล่ะ ปลากระแยงมันมักอยู่น้ำลึก
โอ้โห เบิดง่ายดอก ข้าว แนวมันเข้าสะดุ้งยาก ตัวใหญ่ๆ ก็ขึ้นมาผีเบิดเนาะ ตัวใหญ่มันฉลาดเนาะ
ย่างมาพุ่น ย่างไปฮอดพุ่น
เอาละ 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 นั่นล่ะ มันอยู่ตรงขวา โอ้ ไปเข้ามาแล้ว สวด เอ้ย มีฮอดปลารดบ่เนี่ยนะ
บ่ ปลาซิ่วเขา มันเต้นอยู่ มันก็ตักบ่ได้ ให้มันเซาเต้น ซิ่วเขา
ไป เนี่ย หม่องสุดท้ายที่จะได้ปลา ปลาขาวต้อง 10 โลได้ ค่อยจะได้ทุน
บ่ได้ เฮา 10 โลได้ปลาขาว โอ้ คือตั้งหัวมัน จานนั้นยังว่าหลายกว่านี้อยู่ อันนี้จานนี้ก็สิคักๆ บ่มี
โอ้โห ปลาขาว
น้ำเพียงขอบ คลองมันมีคลอง มันมีคลอง คลองอาบาดมันน้ำไหลลงข้างป่าไหลขึ้นมาซั่น
ปลาน้อยเฮาจุดเงียบเนาะ ไม่ฮอดปลาบ้าน
แต่กี้มาเห็นมันบ่อนอยู่เด้
ปลาอยู่สาน้อยน่ะลงไป 6 โล 7 โลนี่
ไปแล้ว
ไปโลด มันบ่ไปไสดอก มันอยู่นั่นล่ะ คู่ สูง เออ คือจักหน่อยให้มันใหญ่ก่อน ค่อยใส่ไปเอา
อันนี้ปลาดุกบ่มีจักตัวแม่นบ่นี่
ปลาดุกมีตัวเก่งก็บ่มี
ปลาเอาใส่ถังไงไปนี่ เอาน้ำใส่มันบ่ สิตาย
โอ้โห ยังเหลือปลากระแยงก็เริ่มมาแล้ว อย่าว่าบ่มีเด้อปลากระแยงมันบ่เข้าง่ายๆเด้อสะดุ้ง
คันน้ำบ่บกเนาะ
หม่องใดเนี่ยน้ำท่อนคักๆ กูได้ค่อยเห็นปลากระแยง
ลงมา ลงมาเร็วๆ โอ้ย โอ้ งานเลยกัน
โอ้เลย
บ่ฮู้จักหน้าที่เลย
ว่าเขาเอาปลาไปเก็บอยู่ เอาปลาไปเก็บบางใดนี่ เอาแต่มาเคลียร์งานเทิงๆ ละ
เข้าไปในป่าเด้อ
ไป หูสู่ ยังเหลือ
มันอยู่น้ำขาน้ำแข็งคน โดเดียโดเดียอยู่
ยกสะดุ้งน้ำหลากกันได้จังซี่มันก็สุดยอดแล้วเนาะ อันนี้มันอยู่ในสานะ <laughs> ปลาท่อน แต่ว่ามันก็เคยถืกอยู่ แต่ว่าต้องถ่าน้ำท่วมน้ำมันนั่นพุ้น
น้ำร่วงบ่ธรรมดา
ถืกคักกว่านี้
ร่วงถืกคัก
แต่ว่าปีนี้สิมีบ่
แต่ย่างไป
ย่าน
สิร่วงบ่ น้ำมันอยู่กับน้ำ ถ้าน้ำร่วงก็มีคือเก่า ถ้าน้ำบ่ร่วงก็บ่มี
แต่บางกูขาน้ำมาหมู่บ้านหมู่ก่อนนี่ หาปลาสิถืกสะดุ้งบ่มีเลยไหม
ดิเขาจะว่า
มันเบิดคัก โอ้ แต่ไปเบิ่งแล้ว
เออ
โอ้
บ่ทันได้เบิด เอาค่อยล่อมา
อ๋อ ให้มันออกจากเวิ้ง
เออ สะดุ้ง คันบ่ยกออกสิมันบ่ได้
เดี๋ยวสินิ่งมานี่ มันออกมาพี่แล้ว
ไหลมา ละละละ ไหลใส่หมู่ เออ ละ เหยียบ เหยียบมา
ปลานางเขาเจ้า
ไปปะเนี่ย
ขันเนาะ มื้อละเป็น 50 40 50 โลเนาะ
เออ นั่น
น้องนั่น มีตัวมาขาย
ไป มันอยู่ที่
มันสิลงไปแล้ว
หยุด นี่ดอลลาร์
<laughs>
หาเบ้าดูดอลลาร์นี่
เออ โอ้ย สูบก็สูบมาเรื่อยๆ อยู่
อีดอลลาร์เบิ่งพ่อเห็นนี่ ดอลลาร์จะออก เต็งน้ำเร็ว
ขาหัวแข็งก็มีตอนน่ะ
นั่นแหละ หยุด ถอย ถอย
โดดดีครับ อ้าว เฮียจ้อยกระสูบ อ่ะ
เรียกตัวมาซื้อของพ่อใหญ่บ่อนี่ล่ะติ
โอ้ มันบ่เบิด มันบ่เบิด โอ้ย ปลานั่นนี่บ่น้อยดอก มันก็อยู่มาเรื่อยๆ ล่ะ น้ำบ่บกนี่ บ่มีคำว่าเบิด แต่เอาลงขาสะดุ้ง ลงจุ่มขาเดียวนึงมันยังถืก <laughs> มันถอนแห้ง
สุดท้ายดิ
โอ้ บาดนี้
ไล่มาจากห้อย
เออ ดีกว่าบ้านแหงหุ้มผุนตัวนี้ เพราะยังมีข้างไร
โอ้โห เต็มถังอันเนี้ย
ขั้นไล่ไปให้
ถังหน่อย ไป ไป แม่ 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 ลูก
เฮ็ดเนาะ
เร็ว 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 โอ้ย ชู ชู โอ้โห ตัวใหญ่ดีเว้ย
มันก็สิเอาเหย้าเอาไปซื้อของไปซื้อของยังหลาย
โอ้ยแต่ภาษีเขาบ่ครับ
เอาทุกอย่างหั่นล่ะ
แม่เขาไล่แล้วนี่หัวสองซับลาวอยู่นี่
ฮะ
เออโว้ป่ามันบ่เบิดดินี่นะ
เบิดจังหวะ
ต้องย่างเอาจังซี่คุณปากกะแย่งตัวบักย่าง
ขึ้นจากขี้ตม
เอ๊ะ
ปากกะแย่งเขาจะขึ้น
ไงครับเลยวะ
มันใหญ่อีหลีนะปลากระแยงไหมปลาซิวอ่อนมัน
ขาวสี่สามเส้นขาวสามเส้น
เราตั้งแต่แยงมันนี่แหละ
สี่เส้นหมดแล้ว สูตรได้เนาะบ้านเนี่ย <laughs> ย่างเนกน้ำขอบฟังเอา ป่ามันบ่ยอมหนีเด้ เออได้เสยมา เอามาพี่ฟังพี่ฟังพี่ไลแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เอาไปตั้งแต่ใจย่ำให้ ทำฟัง
เฮ็ดเอาเองดอก
อืดขาวตมงามครับ
คันมาอัน คัน
ป่า
คัน คันบ่ค่ายากนั่นยากนี่ก็มาสาแต่มือนั่นก็สิ
ผ่านมันก็บ่มันน้อยๆนะ นี่แต่ขาว
ฝนบ่ทันตกใส่ก็สิย่างเบิดล่ะ
5-6 โล บ่ฮอดอัน10โลดอก
เออ โอ้ยปลาคอปลาเข็งเบิดบ่มีเลย
ตามถนนผมยังเจอปลาช่อนปลาหมออ่ะ
เออ
โอ้โอ้ปลายังนะ
<laughs> เหลือแต่ปลาขาว
ปลาคอน้อย
ข้างใน
ฝนตกใส่หลายเที่ยแล้วเนาะ
นี่สู้ขวดแล้วครับไข่จักโลกลัว2โลนี่
ไม่ไปทางหมดเหรอส่งมาให้
นี่เผาหัวพวกนั้น ถือตัวใหญ่แท้ กินเบิดบ่ผู้เดียว ตัวใหญ่ก็เหลืออยู่ครับใส่โลเกือบโลแหละว่าบ่ฮอดโลดอก ก็จะได้อยู่ประมาณ300กว่าๆอยู่ดอกนี่เนาะบวกกับปลาขาวมันก็จะได้ รวม แล้วก็จะได้ทุนคืนอยู่ดอกนะครับแต่ว่าบ่มีกำไรดอกกำไรเฮาก็จะอยู่พี่ละ
หน่อย
อันนี้ต้องมาใส่เกลือ
ปลาที่เฮามาเฮ็ดกินพี่ละนะครับ
เราเอานัวๆ เอาแบบนัวๆ แซ่บๆ
กระปูเก่าลงมันตำ
มันสุกแล้วครับโหจนไหม้แล้ว
เอามาให้
อ๋อ
เด็กๆแกกินเลย
นี่เพาะ
สุกแล้วมัน
เนี่ยเป็นกิน
มันสิฮ้อนบ่
แซ่บบ่เต็ม
บ่กิน
<laughs> นี่ด้านล่างก็สิกินมาลูกโอ้ยกินบ่ได้ลูกกินบ่ได้
เข้ม
เข้มบ่
เข้มแก้วพลินอ่ะ แก้วอย่าง
เรียกว่าเข้มหอย คนโคเละโคเละจังสีตัวมันเขาบ่เข้ม
ก็มันนี่จะน้ำปลา
บอกบักน้ำ
น้ำปลาจะไปหาเอาได้มากินเอาเสนอสดละ
แกงสีแต้มแกงงัดกาบมันออก
มึง
มันฮ้อน
สิใส่เขาจำเลย บ่ได้เรียกยามตัวละเนาะมันเนาะปวดเงี้ยเนาะ
มันมาได้กินมันมาได้กินแบบอาหารธรรมชาติ
เขาจะเอามาขายคนลูกใส่ลูกใส่มือรุ่นมาบ่ซื้อเว้ย เห็นมาได้ค่ะ
ตัวใหญ่ไว้นะพี่
เป็นหนึ่งข้าว
เฮ็ดงานหนักกันนะ
อบเองเลย
สอนมา สอนมาดูตา
เอามาตัวใหญ่มาพี่แต้ม
ไม่ได้หรอก
เออ ไม่ได้ดอก
ให้ผู้หายกินตัว
นี่ด้ามผีมันผีเนี่ยมันก็จะเป็นโอ้ย
เออ
มีทั้งสองขางได้ไหม เออตัว
ว้าว
อันนี้สุกไป
ว้าว
มันมีไข่ปะ
โอ้มันไข่ออกแล้ว
แต่ว่าใส่ไงไงแต้ม อันนี้ได้
ใส่ต้องจ่องเด้อ นิดหน่อยกินใส่เมื่อไหร่มันเป็นพี่บ้า
เห็นแล้วเขาเรียกตาใส่
เดี๋ยวจำเป็นพี่บ้าให้ก็ได้
กินไข่กับบ่ได้เล็กน้อยนะเขาหามมันเป็นสร้างตัว
เข้ากันข้างคนจกที่ก็มัดจกคอ
เคี้ยวด้วยเอาเคี้ยวออกก่อน
เอาแก้วมาใส่มัน
ปุ่นไข่มันเต็ม
เฮ็ด
พิษขาดแล้วเต็ม
ไข่ดีแต้ม
เนี่ยเอามา
ผู้เฒ่าก็ต้องกินดอกไข่นะมันบ่ดี
มันจะตัวน้อยๆไป
เอากินได้บานเลยแซ่บๆครับข้าวปลาจากมือเนาะ
มามา
มาครับมา
กำไรเฮาก็คือนี่แหละปลาที่ได้อยู่ได้กินแหละถือว่ามากินข้าวปลาคันบ่สู้บอกก็เสียดายละปลาก็เลยปลาขาวปลาคอก็พอได้ขายได้ทุนกลับมาอยู่ดอกนะครับ
ตุ่มเฮา มา ให้ปู่ให้ย่าเขาก่อน
ปีหน้าฟ้าใหม่ก็มาเอาอยู่ดอกคันมีปลา ขุดสา
อยู่ล่ะเฮาเอาบ่ทันมันน้ำมันมากก่อน
ขุดสาหกสาแล้วบ่ถ้าเกิดมาเอาตั้งแต่ที่แรกบ่ได้ปลาได้อปลาขาวบ่ตัวใหญ่ว่านแหปีตอนนั้น
ลูกว่ามีวะ
มาเอาที่หลังยังได้ตัวใหญ่
ตอนฝนบ่ตกน่ะมันสิได้อยู่แหละ
เอาแรงๆจะจัดก่อนฝนจะมาเนี่ยคือได้พอดีเลย ปลาตัวงามพร้อม อ๋อ ไปเอาจะได้ว่าใครเนี่ย
เฮาให้ฝนตกก่อนเฮาจังมาเอามันเลยพลาด
ที่แรกเฮาว่าจะบ่เอา ก็เลยตัดสินใจมาเอาตอนฝนมาแล้วก็เลยเอาจังซั่นละได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นล่ะนะ ปลากระจอยยามนี่ปลาคือจอยฮะ
ไข่ ปลาไข่
มันมีเหยื่อกิน
มันบ่กินเหยื่อนะ มันสนใจแต่การเบิร์นหนีอย่างเดียว
ทั้งคิดหนักนะ สิออกได้บ่น้อ ออกได้บ่น้ออยู่เนี่ย
ฝนมายามใดก็พยายามโดดอยู่จนจ่อยแหละ
ก็สิบินไป
มากินยางก็จ่อยตัวก็สิบึน
ลดน้ำหนักเพื่อสิทาบืนบ่
เออ ไปง่ายกว่า
อ๋อ สายมันโดดบ่ขึ้นเด้
ใส่หม้อเต็ม
ก็ประมาณนี้แหละเนาะครับ เหมาสามื้อนี้เนาะ ก็บ่ได้เอาไปขายสู่เบิ่งดอก ตีราคาก็พอดีทุนละ กำไรคือการได้ปลามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละครับ เป็นสาสุดท้ายของฤดูกาลแล้วครับ ฝนมาแล้ว จั่งว่ามันจำเป็นต้องปิดฤดูกาลไปอัตโนมัติเนาะ เพราะว่าปลาอยู่ในสามันออกไปเบิดแล้วนะครับ ฝนตกเร่งๆ นี่มันแฮ่งเบินออกเนาะ ช่วงนี้ก็จะไปหาใส่เบ็ดใส่ขอหายกสะดุ้งไปแล้วครับนะฮะ ในช่วงฤดูกาลหน้าไฮ่หน้านานี่นะครับ ข้าวกำลังงาม ปลากำลังตัวใหญ่นะ สำหรับมื้อนี้ต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อน จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอตัวมานอขอลาไปก่อน สวัสดีครับ